ประวัติและข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านปรือใหญ่ โรงเรียนบ้านปรือใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านปรือใหญ่ ตำบลปรือใหญ่ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ บนเนื้อที่ 28 ไร่ 2 งาน 74 ตารางวา แต่เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาล ตำบลปรือใหญ่ 2 วงเล็บบ้านปรือใหญ่ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2480 โดยอาศัยศาลาวัดปรือใหญ่เป็นสถานที่เรียน เปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 มีนักเรียน 105 คน ครู 2 คน โดยมีนายดีทองแพรว ทำหน้าที่รักษาการในตำแหน่งครูใหญ่ มีเขตบริการ 5 หมู่บ้านคือ หมู่ 1 บ้านปรือใหญ่ หมู่ 3 บ้านตาเบาะ หมู่ 10 บ้านเกต หมู่ 17 บ้านทุ่งชัย และหมู่ 20 บ้านนาค้อ ปัจจุบัน ปีการศึกษา 2565 มีข้าราชการครูและบุคลากรทั้งสิ้น 33 คน นักเรียน 516 คน โดยมีนายเอกภักดิ์ วังคพันธ์ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา นายภานุวัฒน์ บุตตมี เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้อมูลพื้นฐานด้านอื่น ๆ ดังนี้ 1. อาคารเรียนที่ได้รับจัดสรรงบประมาณจากทางราชการ จำนวน 3 หลัง 28 ห้อง ปัจจุบันกำลังก่อสร้างเพิ่มอีก 1 หลัง เป็นอาคารเรียน 3 ชั้นแบบ 212 ล/57 ก รวมเป็น 4 หลัง 2. อาคารอเนกประสงค์แบบ 205/26 งบประมาณจากทางราชการจำนวน 1 หลัง 3. อาคารวิทยาบริการ 1 หลัง สร้างด้วยเงินบริจาค ใช้เป็นอาคารห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และห้องสมุด 4. อาคารโรงอาหารขนาด 300 ที่นั่ง สร้างเงินบริจาคด้วยงบประมาณ 1,500,000 บาท จำนวน 1 หลัง 5. อาคารโดมกีฬา ขนาดพื้นที่ 20 คูณ 30 ตารางเมตร สร้างเงินบริจาคด้วยงบประมาณ 1,600,000 บาท จำนวน 1 หลัง ทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านปรือใหญ่ เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ที่ดี มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนรู้จักป้องกันตนเองและสังคมได้อย่างปลอดภัย ครูและบุคลากรปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานวิชาชีพ และชุมชนมีส่วนร่วม พันธกิจ 1. ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง มีคุณภาพ บนพื้นฐานของความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร 3. พัฒนาระบบบริหารจัดการที่เน้นการมีส่วนร่วม เพื่อเสริมสร้างความรับผิดชอบต่อคุณภาพ 4. จัดและดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง เป้าประสงค์ 1. นักเรียนระดับก่อนประถมศึกษา มีพัฒนาการที่เหมาะสมตามช่วงวัยและได้สมดุล นักเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกคน มีพัฒนาการเหมาะสมตามช่วงวัยและมีคุณภาพ 2. ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับโอกาสในการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง มีคุณภาพและเสมอภาค รู้จักป้องกันตนเองและสังคมได้อย่างปลอดภัย 3. ครูผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา มีทักษะที่เหมาะสม และมีวัฒนธรรมการทำงานที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ 4. สถานศึกษามีประสิทธิภาพ และเป็นกลไกขับเคลื่อนการศึกษาขั้นพื้นฐาน สู่คุณภาพมาตรฐานระดับสากล 5. สถานศึกษาบูรณาการการทำงาน เน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วมของทุกส่วน 6. นักเรียน ครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ บนพื้นฐานของความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม ผู้นำทางวิชาการ เอกลักษณ์ของโรงเรียน แหล่งเรียนรู้เด่น สภาพแวดล้อมดี คำขวัญของโรงเรียน คุณธรรมดี มีวินัยใฝ่ศึกษา ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน ขาวแดง สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ ความสะอาด ความว่างเปล่าของผู้เรียน เริ่มเข้ามาในโรงเรียน สีแดงหมายถึง ความเข้มข้นของเนื้อหาสาระ วิชาความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ที่ได้รับจากการเติมเต็มในโรงเรียน งามเมื่อเข้ามาและจงงามยิ่งเมื่อออกไป ค่านิยมขององค์กร รักโรงเรียนเหมือนบ้าน รักงานเหมือนชีวิต รักลูกศิษย์เหมือนลูกตน รักชุมชนเหมือนบ้านเกิด ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ต้นไม้ในป่าใหญ่ เปล่งประกายแสงแห่งอรุณ ผลงานที่ภาคภูมิใจ ปีการศึกษา 2565 ได้รับโล่รางวัล ยกย่องและเชิดชูเกียรติ รางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมระดับประเทศ ปีการศึกษา 2564 ครูได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ดังนี้ นางสาวพิมพ์บุญวาริน ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับก่อนประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นางปราณีธรรมนิยม ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นางบุษริยาพุทธวงศ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ ด้านวิชาการ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา 2563 นายปริญญาภูมิสูง ชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ด้านวิชาการ ปีการศึกษา 2560 เด็กหญิงจิราวดีบำรุงวัฒน์ ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้ได้รับรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นขนาดเล็ก ปีการศึกษา 2560 เข้าร่วมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ หรือโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ปีการศึกษา 2559 เข้าร่วมโครงการโรงเรียนประชารัฐ ปัจจุบันเรียกว่าโรงเรียน Connect ED ตั้งแต่ปีการศึกษา 2555 เป็นต้นมา นักเรียนได้เป็นตัวแทนแข่งขันทักษะวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ และได้รับรางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศระดับเหรียญทองทุกปี นางสมพร พรหมมาดวง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ได้รับการคัดเลือกและยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นครูดีในดวงใจ ประจำปีพุทธศักราช 2563 นางปราณีธรรมนิยม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ได้รับการคัดเลือกและยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นครูดีในดวงใจ ประจำปีพุทธศักราช 2564
ศาสตร์พระราชาให้ข้อคิดการปฏิบัติตนไว้ว่า อย่าคบคนด้วยฐานะ ให้คบคนด้วยความรู้ มีมิตรภาพด้วยความรัก ความผูกพัน และขอให้มีความกตัญญูรู้คุณ ต่อบิดามารดา ผู้มีพระคุณ ประเทศชาติ และพระมหากษัตริย์ ถ้าทุกคนปฏิบัติตามศาสตร์พระราชาแล้ว ก็จะเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ ประเทศก็จะมีแต่คนดี และทำให้ประเทศเจริญก้าวหน้า รวมทั้งน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อมุ่งให้เกิดภูมิคุ้มกันตนเอง และมีการบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างเหมาะสม เกิดความสมดุลในการมีส่วนร่วมของบ้าน วัด โรงเรียน ยึดหลักธรรมาภิบาลเป็นฐาน ตลอดจนขยายสู่ชุมชนในการพัฒนาที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน โรงเรียนบ้านปรือใหญ่ ขอรายงานผลการดำเนินงานโรงเรียนศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียงดังนี้ ด้านบริบทของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านปรือใหญ่ได้เข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนโรงเรียนศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ปลูกฝังศีลธรรมอันดีงาม เป็นศูนย์กลางขับเคลื่อนการจัดการศึกษา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ยึดหลักการจัดการบริหารแบบบวรคือ บ้าน วัด โรงเรียน และได้รับใบประกาศเป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง จากชุมชนคนรักในหลวง และภาคีประจำปี 2564 มีการจัดทำป้ายโรงเรียนศีล 5 ครูนักเรียนผู้ปกครองและชุมชน ได้รับทราบมีแหล่งเรียนรู้ หรือศูนย์การเรียนรู้ เกี่ยวกับโรงเรียนศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียงภายในสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมและปลูกฝังให้นักเรียน รู้แนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองอย่างเหมาะสม มีการจัดสภาพบรรยากาศภายในโรงเรียน ในห้องเรียนและชุมชนโดยรอบสะอาดปลอดภัย เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม เพื่อให้เกิดความน่าอยู่ น่าดู น่ามอง น่าเรียน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โรงเรียนได้จัดสรรเขตพื้นที่รับผิดชอบร่วมกัน ทำความสะอาด ดูแลเขตพื้นที่ในทุกๆ เช้า ปลุกจิตสำนึกในการทำความสะอาดโรงเรียน ด้านบุคคล ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรโรงเรียนบ้านปรือใหญ่ ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักศีล 5 ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนและชุมชน โรงเรียนบ้านปรือใหญ่ มีการจัดกิจกรรมเชิดชูเกียรติบุคคลตัวอย่าง เพื่อเป็นพลังสำคัญในการผลักดันส่งเสริมให้คนทำความดี พัฒนาสถานศึกษาให้มีความเข้มแข็ง เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับชุมชน โดยมีการรวมกลุ่มเพื่อส่งเสริมความปรองดองสมานฉันท์ อยู่ร่วมกันอย่างสันติ โดยมุ่งส่งเสริมสนับสนุนบ้าน วัด โรงเรียน มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น รวมทั้งการจัดกิจกรรมร่วมกับชุมชน มีการรวมกลุ่มเพื่อส่งเสริมอาชีพ สร้างผลิตภัณฑ์ในสถานศึกษา โดยโรงเรียนบ้านปรือใหญ่ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทั้งทางทักษะวิชาการ และด้านทักษะชีวิต สามารถนำมาใช้ได้จริง โดยการได้รับการเรียนรู้จากครูผู้ที่มีความรู้ความสามารถในทักษะวิชานั้นๆ ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบ้านปรือใหญ่ เข้าร่วมเป็นพุทธศาสนิกชน และเป็นสมาชิกโรงเรียนศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียงทุกคน ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านปรือใหญ่ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ปลูกฝังศีลธรรมอันดีงาม เป็นศูนย์กลางขับเคลื่อนการจัดการศึกษา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ยึดหลักการบริหารจัดการแบบบวร คือ บ้าน วัด โรงเรียน โดยคณะกรรมการการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีส่วนร่วมเป็นคณะกรรมการ ประกอบด้วยตัวแทนจากชุมชน ผู้นำหมู่บ้าน ผู้ปกครอง พระสงฆ์ ผู้บริหารโรงเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา เป็นเครื่องมือในการพัฒนาบริหารงาน มีการมอบหมายงาน หรือความรับผิดชอบ ในการดำเนินงานโรงเรียนศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียงที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านปรือใหญ่ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมค่านิยม 12 ประการ โดยได้ปลูกฝังพื้นฐานของกิจกรรม เพื่อช่วยพัฒนานักเรียนให้สามารถนำความรู้ที่ได้ไปดำเนินการใช้และปฏิบัติได้จริง เช่น กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมวันสำคัญของชาติ และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การเข้าค่ายอบรมคุณธรรม การจัดกิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี เป็นต้น โรงเรียนบ้านปรือใหญ่ มีการรณรงค์การแต่งกายด้วยชุดผ้าพื้นเมืองสวยในวันอังคาร และแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยในวันศุกร์ เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น และวัฒนธรรมไทย โรงเรียนบ้านปรือใหญ่มีวิถีชีวิตตามแบบประชาธิปไตย คือ คารวธรรม สามัคคีธรรม และปัญญาธรรม ยึดหลักในการดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในศีลธรรมและคุณธรรมของศาสนา มีหลักทางประชาธิปไตยในการดำรงชีวิต ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านปรือใหญ่ มีการขับเคลื่อนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่กระบวนการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ และเขียนเป็นรูปธรรม มีศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นศูนย์ข้อมูลสารสนเทศตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการปลูกผักสวนครัว สวนผักรั้วกินได้ที่มีความมั่นคง แข็งแรง สวยงาม เพื่อฝึกให้นักเรียนรู้จักการเอาตัวรอด การใช้ชีวิตแบบพอเพียง สามารถพึ่งพาตนเองได้ และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง มีการจัดป้ายประชาสัมพันธ์ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ความสำคัญของคุณธรรม และจริยธรรมในโครงการโรงเรียนศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียงตามบริบทที่ยั่งยืน